สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่รูปร่างหน้าตาคล้ายแมวผสมพังพอน นามว่าฟอสซา เจ้าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ประจำถิ่นของประเทศ Madagascar ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา เกาะ Madagascar เป็นเกาะที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ เหมาะสำหรับเจ้าฟอสซาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฟอสซาจะอาศัยอยู่ในป่าอันอุดมสมบูรณ์ทั่วทั้งเกาะ ไม่ว่าจะเป็นป่าฝนทางตะวันออก หรือป่าผลัดใบทางตะวันตก พวกมันเป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ และล่าเหยื่อในเวลากลางคืน มาดูเรื่องราวน่ารู้ของฟอสซากัน ฟอสซาเป็นนักปีนป่ายตัวยง ฟอสซาสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ด้วยเล็บที่คมกริบ และข้อเท้าที่ยืดหยุ่น ทำให้มันสามารถห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ได้สบายๆ ฟอสซาเป็นญาติใกล้ชิดของพังพอน แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของฟอสซาจะดูคล้ายแมวป่า แต่ในทางพันธุกรรมแล้ว พวกมันเป็นญาติใกล้ชิดกับพังพอนมากกว่า ฟอสซาเป็นสุดยอดนักล่าในเกาะ Madagascar อาหารโปรดของฟอสซาคือลีเมอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นของ Madagascar เช่นกัน พวกมันสามารถล่าลีเมอร์ได้อย่างชำนาญทั้งบนต้นไม้และบนพื้นดิน นอกจากนี้ฟอสซายังมีเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ ฟอสซามีเสียงร้องที่หลากหลาย ตั้งแต่เสียงขู่คำราม ไปจนถึงเสียงคล้ายแมวคราง และฟอสซาเองก็มีหางที่ยาวกว่าลำตัว หางของฟอสซาสามารถยาวได้ถึง 90 เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่าลำตัวของมันเสียอีก หางที่ยาวนี้ช่วยในการทรงตัวเมื่อพวกมันปีนป่ายไปมาบนต้นไม้ น่าเสียดายที่ปัจจุบันฟอสซาถูกจัดเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติของพวกมันกำลังถูกคุกคามจากการบุกรุกของมนุษย์ การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อการเกษตร และถิ่นที่อยู่อาศัยทำให้จำนวนของฟอสซาลดลงอย่างน่าเป็นห่วง ถ้าเราไม่รีบช่วยกันอนุรักษ์ไว้ อนาคตเราอาจจะไม่ได้เห็นสัตว์ที่น่าทึ่งชนิดนี้อีกต่อไปเลยก็ได้ ดังนั้นการร่วมกันปกป้องป่าไม้และระบบนิเวศใน Madagascar รวมถึงการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่า จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนสามารถช่วยกันได้ เพื่อให้ฟอสซาและสัตว์ป่าอื่นๆ ได้มีบ้านอยู่ต่อไป เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ